จี สี่ ครับ
จี สี่ มาครับ
จี ห้า ครับ
จี ห้า มาแล้วครับ
จี หก ครับ
จี หก ใกล้หมดแล้วนะครับ
จี เจ็ด ครับ
จี เจ็ด
จี แปด ครับ
จี แปด
เอช หนึ่ง ครับผม
เอช หนึ่ง
เอช สอง ครับ
เอช สอง
เอช สาม ครับ
เอช สาม
เอช สี่ ครับ
เอช สี่
เอช ห้า ครับ
เอช ห้า ใกล้หมดแล้วนะครับ
เอช หก ครับ
เอช หก
เอช เจ็ด ครับ
เอช เจ็ด นะครับ
และบ้านสุดท้ายนะครับ เอช แปด นะครับ
เอช แปด นะครับผมครบนะครับอ่าอันนี้นะครับเป็นสักขีพยานด้วยทั้งไลฟ์ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ทั้งท่านที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการจับขึ้นนะครับ
ขายจริงมีเงิน
อ่ามีข้อสงสัยคุณเดชาบางคนก็บอกว่าถ้าสมมติจับได้ แล้วยังไม่เอาบ้านน็อกดาวน์ก็จะไปปลูกเพิ่มเติมก็สามารถแลกเป็นเงินสดได้ไหมครับมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดเอามาเอามาลดลงที่ดินมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทเลยก็ได้นะครับ
หมายถึงว่ามาลดยอด
ใช่ครับสามารถมาลดลงในค่าที่ดิน
ได้น็อกดาวน์เนี่ยต้องไปตั้งในที่ไหมหรือต้องไปตั้งที่ไหน
ต้องตั้งที่ห้ามพากลับบ้านเราเราอยากอยากโปรโมทพี่น้องได้อยู่นะครับ
ลูกค้าท่านใดที่ได้บ้านหลังนี้ไปห้ามพากลับบ้านนะครับ
โอเคได้เวลาสมควรนะครับ
เลิกงามยามดีแล้วครับ
เดี๋ยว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 ถอดเสื้อก่อนกติกาถอดเสื้อ
ถอดเสื้อก่อนครับ
ถอดเสื้อครับ
ไม่ได้ถอดเกงดีกว่า
ไม่ถอดเกงไม่รู้มันไม่มีอะไรเลยเกงมองไม่เห็นอ่ะ
ผมอยากให้นะครับเฮียได้นะครับเฮียเนี่ยมารอตื่นตั้งแต่สี่นอนไม่หลับเมื่อคืน
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์
เนี่ย
เขาบอกเขาเป็นเจ้าของบ้าน
ครับ แล้วเฮียวันวันวันจับฉลากเลือกล็อกทราบว่าได้คนแรกเลย
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะมาหลังเพื่อนได้เบอร์หนึ่ง
แล้วผมบอกนะบอกเฮียเฮียบอกเขาได้เบอร์หนึ่งนะเขาจะเอาบ้านหลังนี้ผมบอกอ้าววันนั้นนะถ้าได้นะผมแถมให้อีกสองพันเป็นค่าน้ำมัน
แล้วเฮียบอกว่าขอสองพันก่อนบ้านไม่เอา
พอดีเลยนะมาทันเวลา
นะครับโอเคเดี๋ยวอย่าโชคดีเอาละครับได้เวลาได้เวลาสมควรเรามาลุ้นกัน
มาแล้วครับ
เดี๋ยวออกมาออกมานะครับชัดเจนนะ
ได้นะครับถ้าจับ
สูงๆหน่อยแว่นนี้มีอะไรสองเห็นไหมถอดแว่นก่อนถอดแว่นก่อน
อย่าเยอะอย่าเยอะ
ลุ้นนะครับลุ้นนะครับลุ้นกันบ้านหลังนี้จะเป็นของใครบ้านหลังนี้จะเป็นของใครใจเย็นใจเย็น
ดูก่อนนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยผู้หญิง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
น่าจะผู้หญิงครับ
ผู้หญิงผู้หญิงนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้ว่ามันมี A B C D E F G H เพื่อนคิดว่าล็อกอะไรครับ
เออเสียงจี
เอา
จี
G เอา G หนึ่งถึง G เก้า G อะไรครับ
เลขตัวเดียว
อย่าเพิ่ง
เลขตัวเดียว
เดี๋ยวลดลดลดคนเอาใครอยู่ล็อกจียกมือหน่อยที่มา ล็อกจีของใครบ้างมายืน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 
นี่นี่นี่
อ่ะเชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
มายืนเข้าคิวใครขายล็อกจีมายืนเลย
เจเจเจ
ลูกค้าล็อกจีมายืนเลย ตอนนี้จากห้าสิบครับเหลือเก้าคนแล้วอ่า นี่ขายล็อกจีใช่ไหม จีสี่เอาจีอะไร
จี
อ่าแล้วใครขายล็อกจีจีอะไร จีสอง จีแปด จีหก จีหก
ผมถ่ายให้พี่พี่ขายล็อกจีแล้วไม่ใช่เหรอหนึ่งจีหนึ่งอ๋อ
จีจีอะไรใครขาย ใครขาย
อ่าจีเป็นเลขตัวเดียวนะครับ
พี่พี่เข้า
และเป็นเลขคู่กับเลขคี่แต่อันนี้เป็นเลขคี่ครับ
เข้าไปด้วย
เอาเลขนี้หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าอยู่ไหน
เลขขี้เลขขี้
ใครขายล็อกจีหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้ายืนนี้
อ่า
เลขอะไร
จี ห้าด้วยพี่สามารถแล้วก็ G
จีห้าลูกค้าไม่มา อ๋อลูกค้าไม่มาในควรได้
ให้คุณเอกอ่านดีกว่า
ฮะ
ให้คุณเอกอ่านดีไหมว่าคุณเอกเป็น top sales
โอเค
ดีไหม
เอาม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 าพี่กลางเฉลยแล้ว
อ่า
ท่านที่รักโซน G เนี่ยหมดภายในพริบตา G กับ H เราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งวันนั้นยี่สิบกว่าแปลงนะครับแล้วลูกค้าท่านนี้ถือว่าโชคดีซ้ำซ้อนนะครับ ท่านนะอันนี้ จี เจ็ดด้วยเหรออ๋อมาลุ้นกันครับณขณะนี้คนที่ล้นเนี่ยมีน้องสามารถในฐานะนำโชคลูกค้าน้องออนแล้วก็ ล็อกจีไม่มีสองคนนี้เอ้า เราขายล็อกอะไรมา G อะไรครับ จี เจ็ด
จีหนึ่ง จี ห้าครับ
จี หนึ่ง จี ห้า เอาละเอาเดี๋ยวเราเราแกล้งให้พี่ๆท่านผู้ชมก่อนที่เรามาเป็นกำลังใจที่เราจะไปร้านเด่นนะครับเราคิดว่าสองคนนี้ใครนำโชคให้ลูกค้าวันนี้
อ่า ก็เลย ก็เลยเขาเป็นผู้หญิงผู้หญิงเขาขายผู้ชายมาไม่มี ไอเนี่ยผู้หญิง
รู้ยังรู้ยัง
เนี่ยรู้แล้วล่ะ
เอาลูกค้าชื่อลูกค้าชื่อกันแล้วกัน
อ่าอย่างนี้แล้วกันให้คุณสามารถอ่าน
เออคิดว่าลูกค้าคุณชื่ออะไรควรได้
อ่า
พี่ยาครับ
ชื่อยานะชื่อจริงชื่อยา
ยินดีกับคุณ
พี่ยาครับ
ชื่อจริงยาอะไร
คุณน่าจะ
ยาอะไรยายาขมไปห่อหรือยาอะไร
เอาจับโฟกัสจับหน่อยให้ไอ้โฟกัสออกไลฟ์สดหน่อยเอาลูกค้าที่ผู้โชคดีคือ จี ห้า คุณนาตยา
ชื่ออะไรอ่ะ
เลยเราไป
เป็นลูกค้าคุณ
เลยเราไป
เรียกกับหัวเปล่า
เลขกับหัวเปล่าคะ
โลโล
อ่ะ
ให้น้องสามารถรับแทนเลยมามาทำพิธีมอบ
อะไรได้ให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 ้สมาชิกทุกท่านดูด้วยเดี๋ยวเผื่อเขาอ่าไม่ใช่เลขล็อกอ่าอ๋อไลฟ์สดแล้วดิ
มามามารับมอบแทนเลยถ่ายรูปถ่ายถ่ายรูป
ซื้อที่เฮ้ย ซื้อที่ไปเท่าไหร่แบงค์นี้
จี ห้าใช่ไหมฮะ
อ่า
เก้า เก้าแปดแปดครับผม
เก้าแสนแปดได้ลดไปแสนเจ็ด
อ่า
โอ้โห พี่กลางมอบเลยมอบเลยถ่ายรูปมอบเลยมอบรับน้องสามารถรับแทนหน่อยพี่กลางมอบเลยมอบมอบรับแทนเลยมอบไปเลย
อ่าถ่ายรูปอ่ะ มอบเลย
โอ้
ยกกันไปเลยเอาถ่ายรูปหน่อยครับ
โห จริงนี่ตัวแทนนะครับ
อ่า
ก็เป็นผมขอประกาศอีกทีหนึงก็เป็นพิธีมอบ
นี่เป็นบัตร จีห้านะครับ
ขอขอดูอีกทีนึงค่ะ
อ่าอ๋อคือคุณกลางกำลังมอบ ผู้โชคดีที่ได้มาจองแปลงของเราคือแปลง จี ห้า
ครับ
ภายใต้การแนะนำจากน้องสามารถซึ่งเป็นตัวแทน ลูกค้าผู้โชคดีคือคุณนาตยาเลิศวรินยานะครับ จี ห้า นะครับเดี๋ยวให้น้องสามารถโทรไปแสดงความยินดีก็ได้เลยนะครับเบอร์อยู่นี่
คุณสามารถโทรไปแล้วเปิด speakerphone ดูเลยโอเค
อ่าเปิดเลยเปิดเลยครับเปิดเลยครับเปิดเลยครับ
อ่าโทรเลยโทรเลย